สวัสดีครับพบกับผมช่างแฮก84นะฮะ วันนี้ก็ เอา180นะฮะมาให้ดูนะฮะเป็นงาน ย้ายเครื่องนะฮะแล้วก็ ทำ เขาเรียกอะไร ซ่อมหูยึด เครื่องนะครับตัวล่างนะฮะอันนี้ ลูกค้าเขาตัดนะจะเห็นว่านี่ อันนี้ของอีกคันหนึ่ง พอดี คุณตาแก ชอบนะแกชอบรถรุ่นนี้แกมีอยู่3คัน คันหนึ่งใช้คันหนึ่งเป็นอะไรแล้วก็คันนี้แกจะซ่อม ไว้ใช้คันหนึ่ง ด้วยไว้ด้วยอะไรแกเป็นคนมีเงิน แต่แกชอบรถรุ่นนี้มากนะครับ แกซื้อเก็บไว้เลย แกไม่ได้ว่าจะทำบิวเป็น รถเดิมใหม่ไม่ใช่นะแค่มีไว้ใช้แล้วก็ชอบแค่รถรุ่นนี้ด้วย ถือว่า ถ้าในอำเภอ ก็ เป็นคนรวยพอสมควรนะเป็นอันดับต้นเลย แต่แกชอบตรงนี้ แกเขาเรียกอะไรแกมีธุรกิจนะ ส่งแก๊ส แกมีร้านแก๊สนะฮะ นี่เครื่องตัวนี้แกว่าใช้ได้นะครับ แต่ก็ซึ่งแกว่าปั๊ม2ทีมันตาย แก จะได้คันนี้เพราะว่าโครงคันนี้สภาพดีสุด ระหว่าง2คันเลือกมานะครับ แล้วก็ทำ หูยึดเครื่อง ก็น่าจะงานน่าจะประมาณนี้แต่ก็ อันนี้พวกอารมณ์อะไรแกเป็นคนถอดเองแกไปทิ้งไว้ร้านญาติแกเขาไม่ทำให้นะครับเขาบอกว่ายุ่งยากนะ ทิ้งไป3 เดือนไม่ทำอะไรให้แก หูแท่นเครื่องแกก็ไปตัดเองที่ร้านเขานะเขาไม่ตัดให้ นะครับ แก อยากขี่อะ แต่บางร้านเขาก็ไม่ทำให้ญาติแกเอง ญาติแก มี2ร้าน ร้านซ่อมมอไซค์ญาติแกพี่น้องเขาเปิดแข่งกัน เขาไม่ยอมทำให้แก อันนี้ เดี๋ยวผมจัดการให้ ก็น่าจะทำแท่นเครื่อง ทำหูอะไรให้เรียบร้อยนะเรามาให้ดู ก็เดี๋ยวก็เช็คอย่างตัวเนี้ยบูทสวิงอาร์ม แต่แกไม่ใช่ขี่เร็วนะ ขี่20-30เนี่ย ก็เดี๋ยวก็ ล้างให้แกนะครับ ล้างเท่าที่จะล้างได้นะฮะ เพราะว่าสายไฟมันก็ตัดเยอะ เดี๋ยวก็คอยติดตาม นะ นี่แกก็ถอดเองหมดเลย นี่แหละปัญหาผมทีนี้ ไม่รู้น็อตตัวไหนอยู่ตรงไหน บาง น็อตหลายๆตัวก็น่าจะได้เปลี่ยนนะฮะ ให้ดู ใครชอบรถคลาสสิกนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก สำหรับ ถ้าใครชอบเครื่องเดิม ก็อะไหล่มันพอหาได้อยู่ครับ ถ้าบางอย่างมันหาไม่ได้หรือมันหายากๆเนี่ยก็ ทางอินโดนะมีอยู่ นะครับ แต่ราคามันอาจจะขึ้นมานิดนึง อย่าง อะไหล่เครื่องรุ่นนี้ที่ผมหาไม่ได้เลยนะ ผมหาแผ่นคลัตช์ไม่ได้แผ่นเหล็กอะ ตัวผ้าคลัตช์หาได้แต่ตัวแผ่นเหล็ก ผมยังหาไม่ได้เลย ถ้าใครมีร้านหรือมีอะไรอย่างเงี้ยของใหม่อะ เทียมก็ได้นะครับ ก็ บอกมาหน่อย ทิ้งเฟซทิ้งเบอร์โทรอะไรไว้นะครับเดี๋ยวผมติดต่อไปเพราะว่าผมก็อยากได้อยู่เพราะว่าผมก็มีอยู่คันนึงรถปู่ผม ตัวนี้เลย สีเดียวกันเลยนะครับ ถ้าใครมีก็ แชร์แบ่งกัน มาใช้ด้วยนะครับ แต่ ถ้าผมมีเครื่องสปาร์คนะ ผมซื้อไม่ทันตอนนั้นมันเป็นเครื่องสปาร์คหัวฉีดซื้อไม่ทันถ้าซื้อได้ ถ้าอยากวางเครื่องผมว่า วางยี่ห้อของเขานะมันจะดูสวยนะผมว่านะมันดูเข้ากันมากกว่านะครับ โลโก้ยามาฮ่าอย่างเงี้ยแล้วก็เครื่องมันตีตายามาฮ่าเครื่องสปาร์คพวกนี้เครื่องไอ เรนโบว์เครื่องเฟสพวกเนี้ยเครื่องเฟสก็ได้นะครับราคาไม่แพงด้วย สปาร์คก็ไม่แพงนะฮะถ้าได้สปาร์คจะดีกว่าระบบไฟเขามันดีกว่า เอามาทำขี่ผมว่า มันดูสวยดีนะครับ มันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะ เพราะด้วยเครื่องเดิมเขามันเป็นเครื่อง2จังหวะนะ เครื่องตัวนี้เครื่องญี่ปุ่นนะ เนี่ยที่อเมริกาเขายังมีผลิตขายอยู่นะฮะมันเป็นเครื่อง ตัวเดียวกันเลย นะครับไม่มีทดเกียร์ไม่อะไร ทุกอย่างเหมือนกันหมดมันเป็นเครื่องรถวิบากขนาดเล็กเป็นขนาดเริ่มต้นนะ สำหรับไอ้เด็กๆที่เขาขี่หัดขี่รถวิบากนะฮะYamaha PW 80นะฮะไป search ดูนะครับ เป็นรถวิบากนะฮะเขาก็มีของตรงของแต่ง เหมือนกัน นะ มีอุดปั๊ม2ทีมีอะไรเหมือนกัน นะ เป็นบล็อกเดียวกันนะบล็อก ยังมีผลิตขายจนถึงทุกวันนี้ถ้าใครสั่งอะไรอเมริกาได้ก็ ลองดูนะฮะ นี้ แนวทาง มาให้ดูคร่าวๆนะ ว่างานรอบนี้เป็นอะไร ก็หลายงานที่ออกไปก็ไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่า ไม่มีเวลาจริงๆนะครับเพราะติดงานถี่มากนะ งานเข้า 4-5 คันผ่าเครื่องทำเครื่องนะส่วนใหญ่เป็น ทำเครื่อง2 คันแล้วก็ มีงานพ่วงโค้งพ่วงข้าง นะฮะ ถ้าใครอยาก ส่งรถมาทำหรือส่งแค่เครื่องมาผ่าก็ ยินดีรับเหมือนกันนะครับก็พูดคุยสอบถาม ราคาเบื้องต้นกันก่อนนะครับไม่ได้เอาแพงนะครับ อย่างล่าสุดที่ทำเครื่อง125ไปนะฮะ ก็งบแค่ 2,000 บาทนะครับ ก็เป็นอะไหล่แท้ ลูก ชุดลูกสูบ แหวนแท้นะ วาล์วไอดีเสียแท้สปริงวาล์วแท้ซีลกันวาล์วแท้พวกนี้ ก็งบอยู่ 2,000 นะครับทำเครื่อง แต่ถ้ามาเป็นคันจะดีกว่านะครับเพราะว่าผมไม่มีโครงเข็นไว้ทดลองรถให้นะ ใครอยากซ่อมรถเก่าอย่างเงี้ยก็ รับทำเหมือนกันนะครับรับซ่อมเครื่องนะฮะรับ เนี่ย ถ้า ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องช่างแฮก84นะครับเดี๋ยวจะเอาอะไร ข้อมูลดีๆมาแนะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะ เดี๋ยวคันนี้จะพยายามถ่ายคลิปให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่ามัน จะต้องมีไล่สายไฟเพราะสายไฟบางตัวเขาก็มีการตัดไปแล้วนะครับ ปลั๊กบางอันมันก็ชำรุดเสียหายไปตามอายุนะครับ ก็ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอามาให้ชมอีกเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ